สวัสดีครับวันนี้ผมนะครับดาค่ะวันนี้เรามาทำการจัด tier list Stand ทุก Stand ที่มีในโจโจ้ภาคสี่นั่นเองนะครับก็มาโนม Stand ที่เราจะจัดกันในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการจัดตามความแข็งแกร่งเนาะก็โอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับผมโอเคมานะครับ ก็นี่นะผมจะเป็นเอ่อ tier list ของเราในวันนี้นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าก็จะมีตัวละครดังนี้ด้วยกันนะส่วนตัวที่ไม่มี Stand เราก็จะไม่เอามานะก็มาเริ่มมาเลยนะผมตัวแรกนะครับผม ยูคาโกะนะครับความสามารถก็คือเอ่อผมใช่ไหมใช้ผม ซึ่งส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันอยู่อ่าลืมบอก tier วันนี้ไปเลยนะฮะมีโกงชิปเก่งใช้ได้แล้วก็ดีกว่าไม่มีแล้วก็อื่นๆนะครับส่วนยูคาโกะเนี่ยผมให้อยู่ ใช้ได้ไปแล้วกันนะ คือมันค่อนข้างที่จะขี้โกงก็จริง แต่มันก็ยังไม่ได้ถือว่าเวอร์ขนาดนั้นนะครับ ฉะนั้นก็ให้เหอ่าเป็นใช้ได้ก็แล้วกันนะครับผม ก็โอเคครับ ต่อมา นี่ครับ Harvest ของชิงเอจิ เอาจริงๆพูดตามตรง Harvest ของชิงเอจิ ชิงเอจิเนี่ยน่าสนใจมากนะ เออ น่าสนใจมากนะ เพราะว่า ถ้าเกิดผู้ใช้เก่งๆเนี่ย เรียกมาหลายๆตัวอย่างเงี้ยให้ไปลุมกัดเนี่ย คนคนนึงก็ตายได้เหมือนกันนะเว้ย ฉะนั้นเนี่ยเรียกว่าน่ากลัวมากนะครับผม แล้วก็ความสามารถหลายด้านนะ เออหนุ่ม แต่ว่าเรียกได้ว่า ถึงแม้ว่ามันจะน่ากลัวขนาดไหนนะครับผม ตัวหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ได้แข็งแกร่งขนาดนั้นใช่ไหมถึงจะมีหลายตัว แต่ถ้าเกิดแบบเจอ Stand อย่างเช่นอ่ะเนี่ยอากิระอย่างเงี้ย จะอากิระแม่งช็อตไฟฟ้าเป็นหมู่อย่างเงี้ยทีก็น่าจะหายหมดแล้วนะครับ ฉะนั้นก็คิดว่าแอบก็คงจะไม่น่าที่จะ ขี้โกงขนาดนั้นในแง่การต่อสู้ฉะนั้นอยู่ใช้ได้ไปแล้วกันนะ ต่อมาแองเจโล หรือ Stand อ่า Aqua Necklace ใช่ไหมอ่าไอตัวนี้เนี่ย หลายๆคนมองข้ามนะ เพราะแม่งเป็นตัวร้ายแรกที่โผล่มาตัวร้ายหลักนะ ตัวร้ายหลักเท่าที่ผมจำได้นะไม่ได้ดูภาคสี่นานแล้วนะ ตัวร้ายหลักแรกเลยมั้งที่โผล่มาที่มันฆ่าปู่โจสุเกะเออนะครับฉะนั้นหลายๆคนอาจจะมองข้าม แต่จริงๆเนี่ยแองเจโลนี่ Stand มันค่อนข้างขี้โกงนะเว้ยแต่ว่ามันติดอยู่อย่างหนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายความสามารถ Stand มันก่อน Aqua Necklace เนี่ยความสามารถของมันนะผมก็คือมันจะสามารถแปลงกายเป็นน้ำได้แล้วเข้าไปซ่อนในน้ำเว้ยแล้วพอคนกินน้ำนั้นที่คิดว่าเป็นน้ำธรรมดาแต่ความจริงเป็น Aqua Necklace เข้าไปอ่ะมันก็สามารถทำอะไรกับร่างกายของคนนั้นข้างในได้เลยนะครับซึ่งก็คือเอาง่ายคือถ้าเผลอกินเข้าไปก็คือตายนะครับผมหรือต่อให้ไม่เผลอกินเข้าไปก็สามารถใช้ไอ้น้ำมันเนี้ยเป็นร่างนะครับผมแล้วก็แบบไป จัดการฆ่าคนอื่นได้แบบเอ่อโดยที่ไม่จำเป็นต้องรอกินเข้าไปก่อนนะผมแล้วก็ยังสามารถเข้าไปในละอองแบบละอองน้ำฝนอะไรอย่างงี้ได้ด้วยนะเรียกได้ว่าสุดยอดไปเลยนะผมสำหรับ Stand นี้ในการต่อสู้นะแล้วก็ยังมีความสามารถในการสิงร่างคนอีกนะครับผมเรียกได้ว่าโอ้น่าสนใจมากนะแต่ติดอยู่ที่อย่างเดียวนะผมคือตัวของแองเจโลเนี่ยจะอยู่ไกลเกินไปไม่ได้นะแต่ว่าด้วยความสามารถระดับนี้เนี่ยของ Stand ผมก็ต้องให้เก่งแล้วนะผมฉะนั้นก็เนี่ยครับอยู่เก่งไป นะครับผมถ้าเกิดแบบผู้ใช้ฉลาดฉลาดนิดนึงเนี่ยซ่อนตัวเก่งๆอ่ะเอาจริงระยะมันอ่ะถึงแม้ว่ามันจะใกล้แต่มันไม่ได้ใกล้ขนาดแบบ Star Platinum เว้ยมันใกล้แต่ว่ามันยังอยู่ในระยะแบบ สิบเมตรอะไรยี่สิบ สามสิบเมตรแถวๆนี้มั้งเออนะผมไม่มั่นใจเหมือนกันแต่ว่าสังเกตได้ว่าแองเจโลเนี่ยอยู่แบบแถวๆนอกบ้านเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็ยังสามารถที่จะควบคุม Stand ที่อยู่ในบ้านได้ฉะนั้นก็เรียกได้ว่า ก็น่าจะเอาเรื่องผมสำหรับระยะนะไม่ได้ใกล้ขนาดนั้นต่อมาครับทามามิ ไอ้นี่นี่ Stand The Rock มึงไปดีกว่าไม่มีเลยครับเรียกได้ว่าเป็น Stand ที่ ในแง่การต่อสู้แล้วเนี่ยแทบจะไร้ประโยชน์เลยนะเพราะว่าตัว Stand จริงๆเนี่ยมันฆ่ามันมันฆ่าใครเขาไม่ได้นะเออนะครับผมแค่นั้นเลยนะฉะนั้นไร้ประโยชน์นะต่อมาไอ้นี่ อยู่อื่นๆครับเรียกได้ว่า ตอนแรกผมกำลังเลว่าจะเอามาดีไหมแต่ก็แบบเออมันก็โดนดีโอฝังเซลไปอะเนาะ คือมันไม่ได้ Stand ก็จริงแต่แบบ ก็เอามาหน่อยแล้วกัน <laughs> ก็เอามาหน่อยแล้วกันนะครับก็อยู่อื่นๆไปนะต่อมาโจเซฟโจสตาร์อันนี้นี่ก็ ดีกว่าไม่มีนะอืมผมอย่างที่ผมบอกไปว่าตัว Stand ของมันเนี่ยถ้าไม่นับผู้ใช้นะครับก็เรียกได้ว่าก็ไม่ได้ที่จะเป็น Stand ที่ดูจะต่อสู้ได้ดีอะไรขนาดนั้นนะ ต่อมาครับ โอ้โห เออว่ะ เออว่ะ แล้วผมจะจัดยังไงดีว่าโคอิจิชิบหายแล้วแล้วแม่งมันมีสาม act ไง ถ้านับร่างไข่ก็เป็นสี่ act อ่ะงั้นผมจัดสี่ act เลยแล้วกันนะครับก็คือ act ศูนย์นะก็คือร่างไข่ร่างไข่เนี่ยให้อยู่อื่นๆนะครับผมเพราะยังไม่ได้อ่ายังไม่ได้ฟักออกมาด้วยซ้ำนะครับผมต่อมา ร่างหนึ่งใช่ไหมร่างหนึ่งมันทำอะไรแล้วผมเออผมลืมไปแล้วอ่ะผมจำได้แค่ร่างสองกับสามอ่ะ ร่างหนึ่งเหมือนมันจะแค่แปะข้อความสักอย่างได้ปะก็น่าจะดีกว่าไม่มีนะ แล้วก็ร่าง สองนะครับผมก็ให้อยู่ใช้ได้ไปนะชนะเลิฟเดลุกซ์ได้นี่ก็เรียกได้ว่าเออเป็นข้อพิสูจน์อย่างหนึ่งแล้วแล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีความ flexibility หรือว่าความยืดหยุ่นที่สูงนะ ส่วนร่างสามผมว่าก็ยังอยู่ใช้ได้ว่ะร่างสามมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นร่างสามมีความสามารถเปลี่ยนไปเลยเว้ยจากการแปะคำพูดอะไรอย่างเงี้ยแล้วให้มันส่งผลออกมาเนี่ยมันกลายเป็นแรงโน้มถ่วงไปได้ไงก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ <laughs> อยู่อ่าใช้ได้ไปแล้วกันนะสำหรับโคอิจินะอืมก็โอเคครับต่อมา Stand Enigma Stand นี้น่าสนใจมากเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะ Stand เนี้ยเจ้าของ Stand ต้องยอมจริงเจ้าของ Stand แม่งฉลาดมากเว้ยถ้าเกิดว่าคุณคิดสภาพอย่างที่ผมบอกไปใน อี พี ก่อนๆนะครับว่าถ้าคุณยาสื่อใช้เนี่ยชิบหายแน่นอนครับเรียกได้ว่ามีก็เหมือนไม่มีนะเพราะว่า Stand มันเนี่ยการที่จะสามารถจับสิ่งนู่นสิ่งนี่หรือแบบจับคนเข้าไปขังได้เนี่ยเราจะต้องรู้ถึงพฤติกรรมอ่าเวลากลัวก่อนใช่ไหมเออหนุ่มซึ่งมันต้องแบบสังเกตเป็นอย่างมากนะครับ ฉะนั้น Stand นี้เนี่ยผมมองว่า มันเก่งที่คนใช้มากกว่าว่ะคือถ้าตัว Stand pure ๆมันก็อาจจะดีกว่าไม่มีละกันนะครับเพราะว่าคุณคิดสภาพดิ มันจะมีคือเงื่อนไขการใช้มันยากเกินอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเป็นคนที่แบบ เขา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เก็บความรู้สึกดีอ่ะแบบทำตัวแบบไอ้นี่จริงๆเนี้ยบจริงๆไอ้เนี่ยไร้ประโยชน์เลยนะ Stand นี้นะครับแต่ว่าอาจจะมีประโยชน์ตัวที่ว่าสามารถเก็บสิ่งของนู่นนี่นั่นเข้าไปได้ไงแต่ว่ามันก็เท่านั้นนะครับผมมันก็เท่านั้นนะอาจจะเก็บมีดที่ปาไปถ้าที่จำได้ก็คือได้ใช่ไหมเออหรือว่ากาแฟที่หกเงี้ยก็ได้นะผมก็ Stand มันค่อนข้างที่จะ ก็จริงก็ครอบคลุมนะแต่ผมว่ามองว่ามันก็แค่ดีกว่าไม่มีอาจจะให้อยู่หน้าสุดวะ อาจจะให้อยู่หน้าสุดนะครับต่อมาครับ โทโยฮิโร่ไอ้นี่ Stand Superfly หรือ The Fly วะผมจำไม่ได้แล้วนะผมก็นั่นแหละ Stand นี้นะครับจะเรียกว่าดีกว่าไม่มีไหมคือ อะดีกว่าไม่มีแล้วกันเพราะว่าถึงแม้ว่าตัว Stand มันจะทำอะไรได้สุดท้ายมันก็เป็นแค่ป้อมปราการโง่ๆที่ตั้งอยู่ไง เออเป็นแค่ป้อมปราการที่โง่ๆที่ตั้งอยู่ซึ่งมันเคลื่อนที่ไปไหนไม่ได้แล้วจะเอาไปต่อสู้ก็คือต้องล่อคนเข้าไปแถวๆนั้นเหรอ มันก็ไม่ไม่ใช่เรื่องแม้มันก็ดูจะแบบไม่ได้แบบมีข้อดีในการต่อสู้ขนาดนั้นฉะนั้นอยู่ดีกว่าไม่มีแล้วกันนะ เพราะมันเคลื่อนที่ไม่ได้ Stand ใช่ไหมเท่าที่ผมเข้าใจถูกนะครับ ต่อมาครับ Stand Crazy Diamond นะผมของโจสุเกะนะ Stand นี้เนี่ยผมให้อยู่เก่งเลยนะถ้าไม่ให้เก่งไม่รู้จะอยู่ tier ไหนแล้วนะผมยกเว้นบางคนอาจจะให้โกงชิปแต่ว่าผมไม่นะ โจสุเกะเนี่ย Stand Crazy Diamond เนาะก็ความสามารถเนี่ยในการต่อสู้แบบ hand to hand เนี่ยเรียกว่าอย่างที่โจทาโร่เคยบอกว่าเทียบเคียงกับโจโจทาโร่เลยด้วยซ้ำไปนะผมแล้วก็ยังมีความสามารถในการ heal คนอื่นอีกนะแต่เสียดาย heal ตัวเองไม่ได้นะไม่งั้นโกงเกินนะครับผมก็อยู่เก่งไปถ้า heal ตัวเองได้โกงชิปไปเลยนะครับต่อมา บัคอีเทนกับนอกบัคอีเทนหรือ Rat โนมา Rat นะครับ Stand Rat นะไอ้ Stand นี้เนี่ย ตอนแรกผมไม่ได้อะไรเว้ยจนผมได้ลองไปอ่านอ่านดูก่อนมาทำคลิปนี่แหละ แม่งเก่งนะ Stand แม่งคือแบบ ลอบสังหารดีๆนี่เองอ่ะ คือ Stand เนี่ยระยะมันประมาณ ห้าสิบหกสิบ เมตรเว้ยซึ่งถือว่าค่อนข้างที่จะไกลพอสมควรนะ ห้าสิบหกสิบ เมตรนี่ผมว่าค่อนข้างไกลพอสมควรเลยนะ แล้วแบบมันเป็น Stand ที่แบบเป็นเหมือนปืน snipe อ่ะยิงตู้มนะถ้าเข้าหัวนี่คือนัดเดียวตายนะครับผมเข้าส่วนอื่นเนี่ยเรียกได้ว่าอันตรายกว่ากระสุนจริงอีกนะ ขออภัยนะเข้าส่วนอื่นนี่ก็อันตรายยิ่งกว่ากระสุนจริงอีกเพราะมันจะทำให้เนื้อมันเน่าเว้ย คือแม่งน่าสนใจมากแล้วแม่งยิงได้หกสิบเมตรมันอยู่ตัวนี้แหละระยะแม่งหกสิบเมตรด้วย คือแบบ sniper แบบเวอร์ชันอัปเกรดดีๆนี่เองนะครับฉะนั้นก็ถ้าไม่ให้เก่งก็ไม่รู้จะให้ไหนแล้วนะผมว่าต้องต้องต้องเก่งว่ะคือแบบ sniper อ่ะ เออนะครับ ต่อมาครับคือแล้วคือมันไม่ใช่แค่ sniper ธรรมดาไงคือถ้าเกิดเป็น sniper ธรรมดาโจทาโร่มันอาจจะเอาแบบ Star Platinum อะจับทันใช่ไหมแต่ถ้ามันยิงไปเป็ดปุ๊บอะถ้าเกิดโดนนิดเดียวก็คือแม่งก็คือแบบ เรียบร้อยนะส่วนนั้นที่โดนก็คือหลอมไปเลยนะครับเรียกได้ว่าบล็อกก็บล็อกไม่ได้อีกต่างหากนะครับผมสุดยอดไปเลยนะ Stand นี้นะสำหรับ Stand Rat นะทำเล่นไปนะผมต่อมา Surface ของฮาซามาดะนะครับผม Surface เก่งนะแต่ผู้ใช้แม่งโง่ แต่ผู้ชายแม่งโง่ ก็คือสามารถเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทำแบบให้หุ่นไม้เนี่ยไปทำเป็น doppelganger ได้ แต่ว่ามันจะมีจุดเอ่อแยกได้ก็คือมันมีตะปู ซึ่งเอ่อหาอะไรมาคุมก็ได้ไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยก็ถือเป็นจุดอ่อนนะก็คือคนจะดูได้ว่าเป็นตะปูนะ แล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือความสามารถหนึ่งก็คือสามารถบังคับอ่าร่างกายศัตรูได้ใช่ไหมโดยการบังคับผ่านในตัว Stand Surface นะผมแต่ว่าข้อเสียก็คือเงื่อนไขอีกแล้วครับว่าตัว Stand Surface เนี่ยต้องยืนจ้องหน้ากับศัตรูเท่านั้นนะครับ ฉะนั้นผมก็มองว่ามันเป็น Stand ที่ถ้าหนึ่งหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะขี้โกงนะ แต่ว่าการที่จะจับให้ตัว Stand แม่งเข้าไปอยู่ในเงื่อนไขมองหน้าได้อะแบบจ้องกันแบบหน้าหน้าต่อหน้าแบบเออมันก็ดูจะยากนะ แล้วก็ยังมีจุดสังเกตอีกว่ามันมีน็อตอยู่ตรงหัว ฉะนั้นก็ใช้ได้แล้วกันนะ มันก็อาจจะไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะครับ จะสังเกตได้ว่าขนาดตอนที่ตัว Stand Surface มันจะแทงตัวของไอโจสุเกะใช่ไหมเออบังคับไอโจสุเกะแทงตัวเองอะไอตอนนั้นไอโจสุเกะก็ยังแบบพอจะขัดขัดได้อยู่นิดนึงนะ ฉะนั้นก็คิดว่ามันก็คงยังไม่ได้ขนาดนั้นนะฉะนั้นก็อยู่ใช้ได้ไปเนื่องจากเงื่อนไขมันเยอะไปนะ ต่อมา Stand นี้ Highway Star นะครับผม เรียกได้ว่าเป็น Stand ไล่ล่าที่ค่อนข้างที่จะโหดนะ คือถ้าตอนนั้นโจซุเกะไม่มี ไม่มีมอไซค์นี่สู้ไม่ได้เลยนะ ฉะนั้นผมให้อยู่เก่งไปเลยนะผม Stand ไล่ล่านะครับแล้วดมกลิ่นเก่งด้วยใช่ไหมแล้วก็แบบรวบรวมเป็นแบบหลายๆส่วนได้ด้วยอ่ะ เก่งเลยนะเออหนุ่มอย่ามองข้ามนะ Highway Star นะครับผมต่อมาครับ Stray Cat Stray Cat เอาจริงๆมันก็แค่ยิงลูกบอลอากาศไปใช่ป่ะแต่คีรามันเอามาใช้ร่วมกับระเบิดมันกลายแม่งกลายเป็นลูกระเบิดลอยได้ที่มองไม่เห็น ดูขี้โกงเหมือนกันนะพอคีรามาใช้แต่ว่าโดดๆอีกเดียวเนี่ยมันก็แค่แบบความดันอัดอากาศยิงเข้าไปปะคือมันอาจจะแบบอันตรายก็จริงแต่แบบผมก็คงจะต้องให้มันอยู่ที่ดีกว่าไม่มีไม่ก็ใช้ได้อะแต่ผมลืมไปแล้วไงว่าความดันอากาศของมันเนี่ยมันแรงขนาดไหนเว้ยถ้ามันแรงแบบความดันอากาศแรงมากแล้วมันมองไม่เห็นอะถึงแม้มันจะไปช้าแต่มันมองไม่เห็นเนี่ยก็อาจจะให้ใช้ได้ได้นะอ่ะให้ใช้ได้ไปแล้วกันถ้าในกรณีที่มันเป็นอย่างนั้นนะต่อมาครับไอ้นี่แม่งโคตรแบบโคตรไร้ประโยชน์อะ Boy to Man ของไอเด็กเป่ายิงฉุบนี่นะความสามารถก็คือเป่ายิงฉุบกับตัวเด็กถ้าเกิดว่าเป่ายิงฉุบแพ้เด็กก็จะไอตัว Stand นี่ก็จะไปยึดพลังมาซึ่งฟังเหมือนจะใช้ได้นะแต่คำถามคือมึงจะไปเรียกให้เขามาเป่ายิงฉุบกับมึงยังไงก่อนเขาต่อยมึงตายตั้งแต่นัดแรกแล้ว <laughs> ฉะนั้นยังไงก็แบบอันดีกับไม่มีก็แล้วกัน <laughs> นะเออเนอะผมตอมอืมาละ The Hand นะครับคือถ้าเกิดว่ามันแค่ลบสิ่งที่อยู่ข้างหน้าได้อย่างเดียวอะ อ่าถ้ามันสามารถแค่ลบสิ่งที่อยู่ข้างหน้าได้อย่างเดียวอ่ะ อ่ามันก็แบบ อาจจะให้อยู่เก่งเพราะมันระยะใกล้ใช่ไหม ทีเนี้ยมันลบอากาศได้ด้วย แล้วแม่งสาพอลบอากาศปุ๊บดูดทุกอย่างที่อยู่ฝั่งนั้นมาหาตัวเอง แล้วคุณคิดสภาพถ้าโอคุยาสึมันฉลาดอะถ้าโอคุยาสึตอนโจซูสึเกะมันไม่แบบกวักแล้วก็ต่อยกวักแล้วก็ต่อยแทนที่มันจะกวักหนึ่งทีพอโจซูเกะเข้ามาก็กวักอีกทีนึงเลยอะ จบครับโกงชิบหายนะครับ โกงโกงมากนะครับผมแถมยังเอาไว้ใช้เคลื่อนที่ตัวเองได้ด้วยเหมือนกับตอนที่ไล่ล่าตัวของเอ่อ Red Hot Chili Pepper ของอากิระโอโตอิชินะอืม คือแบบ เรียกได้ว่าถ้ากวักรัวๆก็คือแทบจะวาร์ปได้แล้วนะครับ แล้วก็ยังลากศัตรูเข้ามาได้แล้วก็มือขวาก็ลบได้ทุกอย่างอีกคือแม่งโกงชิบหายนะครับดีโออะไรก็มาเถอะแล้วก็อ่าไม่ไม่อ่าดีดีโออาจจะชนะได้นะครับเนื่องจากว่าเอ่อมี The World ใช่ไหมอ่า The World หยุดเวลาแล้วรีบฆ่านะครับผมก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ว่าก็นั่นแหละนะผมถ้าไม่ได้เจอความสามารถ Stand ที่เรื่องเวลาเนี่ย ใครก็มาครับได้หมดนะผมแต่เสียอย่างเดียวคือผู้ใช้แม่งโง่นะ ฉะนั้นโอเคครับมาครับต่ออ้าวนี่ไงน้องชายมาพี่ชายก็มาเลยนะครับ Bad Company เรียกเอ่อลูกน้องมาเยอะๆใช่ไหมแล้วก็ทำการยิงกระสุนใส่ซึ่ง ผมรู้สึกว่าอานุภาพของกระสุนมันอาจจะไม่ร้ายแรงขนาดนั้นใช่ไหมเพราะมันก็แค่แบบกระสุนของเล่นอ่ะ ก็อยู่ใช้ได้ไปแล้วกันนะครับอืมต่อมาครับอันนี้ ผมให้ดีกว่าไม่มีแล้วกันเพราะว่าตัวมันเองทำอะไรไม่น่าได้ปะมีจุดอ่อนอีกที่ว่าแบบถ้าเกิดได้ยินเสียงอะไรปุ๊บไปไปไป trigger มันอย่างเงี้ยมันก็จะแบบออกมาโดนหลุดออกมาอีกฉะนั้นก็ก็ดีกว่าไม่มีไปแล้วกันนะ Stand แปลงร่างนะ ต่อมาครับคิชิเบโรไอเนี้ยก็ไปโกงชิปด้วยกันเลยไป คิชิเบโลฮัง Stand Heaven Doors เนี่ย คือแบบโกงเหมือนกับโอคุยาสึอ่ะคือสามารถเขียนอะไรก็ได้เลยอ่ะเขียนอะไรเขียนทับลงไปก็ได้เขียนลบความทรงจำลบความจะอ่านความทรงจำเขียนเงื่อนไขอย่างเงี้ยสมมุติเขียนเข้าไปว่าแกจะไม่มีวันฆ่าฉันได้จบเลยนะ จบเลยนะครับผม โกงชิบหายนะครับสำหรับ Stand ของเฮเวนดอร์ของคิเบะโลฮังนะอยู่ไปกับโอคุยาสึเลยนะ แล้วอันเนี้ยผู้ใช้แม่งฉลาดระดับหนึ่งด้วยเวยแต่เสียดาย นี่ครับถ้า nerf ตัวละครไม่ได้ ก็ต้อง nerf บทนะครับ <laughs> บทของโลฮังเนี่ยก็ค่อยน้อยกว่าโอคุยาสึนั่นเองนะครับก็น่าเสียดายนะไม่งั้นเราคงจะเออก็ไม่ไม่งั้นซีรีส์มันก็คงจบง่ายแล้วก็เร็วกว่านี้เยอะนะครับฉะนั้นก็นั่นแหละนะครับ อืมมันก็ต้อง nerf บทกันบ้างนะผมต่อมาครับ โอ้โหโกงติดต่อแบบหลายอันนะผมโจทาโร่ Star Platinum หยุดเวลาได้แล้วเข้าไปต่อย cooldown ประเด็นคือ cooldown เออผมงงนี่ cooldown หยุดเวลานี่คือมันยังไงวะแม่งไม่แน่ชัดเลยนะฉะนั้นก็ให้อยู่โกงชิปไปแล้วกันเพราะมันหยุดเวลาได้ Stand ที่เกี่ยวข้องกับเวลาแทบทุกอันผมจะให้โกงชิปไปเลยนะเพราะว่า <laughs> มันทำอะไรไม่ได้ยกเว้นจะมี Stand เวลาด้วยกันเองมันถึงจะแก้ทางได้นะอืมต่อมาแต่ล่องหนอันนี้อาจจะเหมาะสำหรับการลอบสังหารไหมก็ก็ก็อาจจะใช้ได้แล้วก็แบบลอบสังหารอะไรเงี้ยเหรอแต่เราจะไม่รู้ว่า Stand เนี่ย full potential เป็นยังไงเพราะว่าตัวผู้ใช้ยังเป็นเด็กทารกอยู่นะฉะนั้นฉันก็อาจจะให้ดีกว่าไม่มีไปก่อนละกันนะต่อมาโอ้โหนี่ไม่ต้องคิดเลยดีกว่าไม่มีครับให้อื่นยังได้นะ อันนี้ให้อื่นยังได้เลยนะครับเพราะว่าตัว Stand เนี่ยมันทำอะไรในการต่อสู้ไม่ได้อยู่แล้วไอ้นี่เพิ่ม tier ใหม่ให้มึงเลยเพื่อเพื่ออ่ะไปอยู่เพื่อไปนะไอ้นี่นะ Stand Cheap Trick นะแม่งจะฆ่าผู้ใช้ตัวเองคือแบบโคตรไร้ประโยชน์นะ เออนะครับต่อมาอายะนะผม Stand เปลี่ยนหน้าอันนี้อาจจะใช้ในการลอบสังหารได้เหมือนกันอยู่ดีไม่มีนะครับ Red Hot Chili Pepper อันนี้ต้องให้เก่งนะไปตามกระแสไฟฟ้าได้หมดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าสังเกตได้ว่าเนี่ยไอเนี่ยค่อนข้างจะไม่ได้ฉลาดขนาดนั้นแต่ก็ค่อนข้างจะฉลาดอยู่ในระดับหนึ่งนะก็เรียกได้ว่าเอาเรื่องเลยนะเออนะผมเอาเรื่อง Stand ไฟฟ้านะผมที่ไปไหนก็ได้นะครับที่ตราบใดที่มันยังมีไฟฟ้าอยู่ระยะโคตรไกลรูปภาพทำลายล้างค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะผมฉะนั้นอยู่นี่ไปเลยนะครับต่อมาคิระโยชิกาเงะและโยชิฮิโร่คิระนะผมพ่อและลูกนะครับอ่ะเราพูดถึงตัวลูกกันก่อนนะผมตัวลูกไม่ต้องพูดอะไรมากปะคือแค่แบบ Stand Killer Queen ก่อนที่จะแทงธนูรอบสองมันก็ขี้โกงชิบหายแล้วอะแต่ปุ๊บระเบิดไม่ใช่แค่นั้นสามารถกะเวลาระเบิดได้ด้วยโดยการกดไอ้นี่เอ่อกดปุ่มระเบิดนะครับแล้วก็มี Sheer Heart Attack อีกสองอันนี้ก็โกงนะพอแทงธนูปุ๊บแม่งได้ความสามารถ Bite the Dust มาอีกย้อนเวลาได้รัวๆโหขี้โกงนะครับที่แบบขี้ขี้โกงนะครับผมก็นะแต่ว่าเออเอาจริง Bite the Dust เนี่ยพูดตามตรงคือมันอาจจะเป็นความสามารถที่ค่อนข้างที่จะแย่นิดนึงนะเพราะว่าการใช้ Bite the Dust เนี่ยจะสังเกตได้ว่าถ้าใช้กับฮายาโตะปุ๊บอะแม่งกลายเป็นว่าทำให้ตัวเองการันตีแพ้เลยนะเว้ยเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าคุณลองมาคิดดูนะ Bite the Dust มันจะทำงานไปเรื่อยๆแล้วข้อเสียคือตัวคีระจะไม่รู้ว่า Bite the Dust ทำงานไปเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วงั้นแปลว่าถ้าเกิดว่าไฮเหมือนกับฮายาโตะอย่างเงี้ยถ้ามันเอาไปฝังใส่คนที่ไม่มีวันยอมแพ้ แบบแล้วก็แบบลองไปเรื่อยๆลองไปเรื่อยๆพันครั้งหมื่นครั้งแสนครั้งล้านครั้งลองไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสักวันยังไงคีระแม่งก็ต้องแพ้เองเว้ยฉะนั้นแม่งเป็นความสามารถอย่างการระเบิดตัวตายนะครับแต่ว่าก็ อย่างว่านะอย่างน้อยมันก็ย้อนเวลาได้นะก็ ให้อยู่โกงชิบไปแหละแค่ความสามารถระเบิดสองครั้งแรกที่ก่อนแทงธนูใหม่อีกรอบแม่งก็ขี้โกงไม่รู้จะโกงไงแล้วนะครับ ก็โอเคนะผมนี่ก็จะเป็นอ่านใหม่ยังลืมเกือบลืมไอ้นี่นะ นี่ครับพ่อคีระ ใครคิดว่าบางคนอาจจะคิดว่ามันไม่ค่อยเก่งความจริง Stand แม่งโคตรขี้โกงนะ โคตรขี้โกงเว้ยผมผมให้เก่งเลยเผลอๆผมให้โกงชิปได้เลยนะ Stand มันอ่ะผมยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเว้ยถ้าที่ไปอ่ะผมไม่อ่านอีกรอบแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเว้ยแต่เท่าที่อ่านอ่านดูแม่งดูขี้โกงชิบหายเลยคือ Stand เนี่ยเท่าที่ผมเข้าใจนะ คือประมาณว่า อะไรที่อยู่ในภาพถ่ายมันสามารถเคลื่อนที่อยู่ในภาพถ่ายได้อิสระเว้ยแล้วถ้าเกิดสมมติมันแทงคอคนในภาพถ่ายเงี้ยคนที่อยู่ข้างนอกแม่งก็จะตายด้วยจุดอ่อนเดียวคือการเอากล้องถ่ายรูปที่ถ่ายภาพตัวมันออกมาไปถ่ายตัวมันคนเดียวแล้วก็ทำลายกล้องนั้นทิ้งให้มันติดอยู่ในนั้นนะครับ ซึ่งก็ เก่งใช่ไหมคือถ้าเกิดสามารถลากศัตรูเข้ามาในพื้นที่ของตัวเองได้ แล้วฉลาดเนี่ยก็ขี้โกงเลยนะครับเรียกได้ว่าแทบจะการันตีฆ่าได้ทุกตัวถ้าศัตรูไม่ไม่ได้ฉลาดเกินไปไปทำทำอย่างนั้นได้นะถ้าเกิดระวังระวังโจโทโร่ก็คงทำไม่ได้นะครับผมเรียกได้ว่าขี้โกงมากนะข้อเสียอย่างเดียวเลยคือไม่ต้องลากให้โดนถ่ายให้ได้เว้ยลากเข้ามาในอาณาเขตตัวเองให้ได้นะครับเท่าที่ผมเข้าใจนะก็ นี่นะผมก็จะเป็นอ่าอ่าใช่มีความสามารถบินได้คือโกงจริงนะครับสำหรับตัวนี้นะก็ นั่นแหละนะผม Stand นี้นะก็โกงจริงนะโอเคมาครับ ก็จบไปแล้วนะผมคลิปนี้นะก็เดี๋ยวภาคหน้านะผมจะเป็นภาคห้าแล้วนะครับผมก็เรตติ้งค่อนข้างดีนะเดี๋ยวผมดูถึงแค่ภาคห้าไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรตติ้งมันดีอย่างนี้ต่อไปแบบตอนจบภาคห้าปุ๊บอาจจะพักโจโจ้ไปแป๊บนึงเพราะผมจะไปนั่งเก็บอ่าผมจะไปนั่งเก็บให้นะครับเก็บภาคหกให้ละกันนะครับผมก็โอเคนะครับผมดูถึงแค่ภาคห้าผมดูภาคหกไปแค่นิดเดียวนะอาจจะไปดูภาคหกให้จบให้นะก็ถ้าเกิดเรตติ้งมันดีนะผมพูดวกไปวนมานานละผมก็เดี๋ยวจบคลิปเลยแล้วกันก็ รออะไรไปเลยครับก็จบคลิปแล้วไปแล้วสวัสดีครับ